สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซต อี พี ที่ สามสิบสอง นะคะ หนึ่งเซตจะมี สาม กระถางนะคะ ราคา สองร้อย บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ปูลงคลิปวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ เป็นรอบจัดส่งวันที่ สิบเก้า เมษายน ก็คือวันพุธนะคะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นและการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของปูนะคะ ปูจะส่งแบบไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ ธาตุบางแก้วนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นดวงอัมพรนะคะ ดวงอัมพร นี่นะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้เลยดวงอัมพรนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นรัตนสินนะคะ รัตนสินนะคะ กระถางที่สาม เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง เซตต่อไปเซตที่สองนะคะ เซตที่สองกระถางที่หนึ่งจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ กระถางที่หนึ่ง ด่างแบบนี้นะคะ กระถางที่หนึ่งกระถางที่สองจะเป็นเบญจรงค์น้ำทองนะคะ เบญจรงค์น้ำทอง ด่างกระจายแบบนี้นะคะ มีลูกหนึ่งเนาะ เบญจรงค์น้ำทอง กระถางที่สามจะเป็นทองประกายแสดนะคะ ทองประกายแสด ไซส์ประมาณนี้นะคะ ทองประกายแสด เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง เซตต่อไปเซตที่สามนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นปราสาททองนะคะ ปราสาททองนะคะ กระถางที่หนึ่งกระถางที่สองจะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้งนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ เทพสายรุ้ง กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นสีเทพารักษ์นะคะ สีเทพา สีเทพารักษ์ ไซส์นี้ขึ้นกระถางแปดได้เลยเนาะ กระถางที่สามนะคะ เซตที่สามนะคะ เซตที่สามเซตต่อไปเซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่กระถางที่หนึ่งจะเป็นธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะคะธาตุบางแก้วนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สองจะเป็นสบายนางฟ้านะคะ สบายนางฟ้า หน้ากัดสีแล้วนะคะ โตเต็มที่เขาจะมีหูใต้ใบนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นสีกาญจนานะคะ สีกาญจนานะคะ จะเป็นเจนหนึ่งเนาะ สีกาญจนานะคะ สีกาญจนาพิเศษนะคะ เซตที่สี่เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งจะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้งนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะหลวงปู่ทิมไซส์ประมาณนี้นะคะอยู่นะไม้ทุกต้นอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ต่อไปกระถางที่สามนะคะจะเป็นสบายนางฟ้านะคะสบายนางฟ้า หน้าเริ่มกัดสีแล้วนะคะ เซตที่ห้านะคะเซตที่ห้าต่อไปเซตที่หกนะคะเซตที่หกกระถางที่หนึ่งจะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้ง นี่นะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นม่านชมพูนะคะม่านชมพูโตเต็มที่เขาก็จะเป็นสีชมพูนะคะพื้นใบเขานะคะ กระถางที่สองนะคะม่านชมพู กระถางที่สามเป็นรัตนสินนะคะรัตนสินป้ายทุกใบแบบนี้นะคะ ขึ้นกระถางหกได้เลยเนาะกระถางหกกระถางแปดนะคะ เซตที่หกนะคะเซตที่หก เซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ดกระถางที่หนึ่งจะเป็นหงดารุณนะคะ หน้ากัดสีแล้วนะคะโตเต็มที่เขาจะกัดสีสวยมากนะคะ นี่นะคะมีลูกหนึ่งเนาะมีลูกหนึ่งนะคะ อาจจะมีหัวเนาะปูไม่ได้รื้อดู กระถางที่สองจะเป็นเดือนมีนาคมนะคะเดือนมีนาคม ใครเกิดเดือนมีนาคมเนาะ นี่นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามนะคะสีเทพาระสีเทพารักษ์นะคะขึ้นกระถางแปดได้เลยเนาะไซส์นี้นะคะ กระถางที่สามนะคะเซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปดนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะคะ กระถางที่หนึ่งธาตุบางแก้ว กระถางที่สองจะเป็นแพนด้าแดงด่างนะคะไม้ด่างใบกลมนะคะด่างแบบนี้นะคะ อันนี้ใบใหม่ก็ด่างเนาะ นี่นะคะกระถางที่สองแพนด้าแดงด่าง กระถางที่สามจะเป็นงามวงวานนะคะงามวงวานเป็นไม้ใบกลมด่างอีกหนึ่งตัวนะคะ กระถางที่สามนะคะ เซตที่แปดนะคะเซตที่แปด ต่อไปเซตที่เก้านะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นนายแท่นนะคะ จะอยู่ในตับวีรชนนะคะนายแท่นนะคะขึ้นแปดได้แล้วเหมือนกันนะคะไซส์นี้กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นณเมืองจันทร์นะคะณเมืองจันทร์ ไม้โตเต็มที่จะกัดเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเทพสายรุ้งนะคะเทพสายรุ้งไซส์ประมาณนี้นะคะเทพสายรุ้งนะคะ เซตที่เก้านะคะเซตที่เก้าใครโทรมาก่อนได้เลือกก่อนนะคะ ต่อไปเซตที่สิบนะคะเซตที่สิบกระถางที่หนึ่งนะคะเทพสายรุ้งนะคะ ด่างแบบนี้นะคะเทพสายรุ้งไซส์ก็ประมาณนี้เนาะกระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สองจะเป็นทองประกายแสดนะคะทองประกายแสดใบนี้มีตำหนินะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะทองประกายแสดกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเทพหันษานะคะบอนกาบ ใบเขาออกจะเป็นทรงถ้วยนะคะตอนตอนต้นเล็กเนาะ นี่นะคะขึ้นกระถางหกได้แล้วเหมือนกันนะคะเทพหันษา เซตที่สิบนะคะเซตที่สิบ ต่อไปเซตที่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นนารีบูรพานะคะใบใบนี้เริ่มเหลืองเนาะตอนก่อนส่งปูอาจจะดึงออกให้เนาะ กระถางที่หนึ่งนะคะนารีบูรพา กระถางที่สองจะเป็นแพนด้าเขียวด่างนะคะ แพนด้าเขียวนะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเวเทวกรรมรังรักนะคะ เทวกรรมเนาะนี่นะคะก็จะด่างแบบนี้นะคะด่าง กระจายแบบนี้นะคะเทวกรรมรังรักนะคะกระถางที่สาม เซตที่สิบเอ็ดนะคะเซตที่สิบเอ็ดต่อไปเซตที่สิบสองนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะคะนี่นะคะ ชมพูสวยเชียวไซส์ก็ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะกระถางที่หนึ่งธาตุบางแก้ว กระถางที่สองจะเป็นรัตนสินนะคะป้ายแบบนี้เลยหลอดใหม่มาก็ป้ายแล้วนะคะ รัตนสินนะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นพญานาคราชนะคะ ไซส์นี้กระถางนี้ขึ้นแปดได้เลยนะคะพญานาคราชนะคะ เซตที่สิบสองนะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบสามจะเป็นตับเดือนนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นเดือนกุมภานะคะ นี่นะคะเดือนกุมภานะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเดือนมีนาคมนะคะเดือนมีนาคม ใครสะสมตับเดือนนะคะกระถางที่สามจะเป็นเดือนกันยายนนะคะเดือนกันยายน นี่นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปันสิบสามเซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอาทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ